สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มนะครับ ก็ เอาข่าวข่าวของลิเวอร์พูลมาฝากกันเนาะแล้วก็มีแมตช์แข่งขันด้วยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลก็ พรีเมียร์ลีกกลับมาเตะช่วงกลางสัปดาห์แล้วนะครับ ก็โหเตะกันคิวยาวเหยียดนะตั้งแต่วันที่ 30 31 มกราแล้วก็วันที่ 1 กุมภาด้วยนะ วันนี้วันที่ 30 นะครับ มีทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนาะเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนะครับฟูลแลมเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันลูตันเจอไบรตันนะครับคริสตัลพาเลซนะครับรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับคู่สำคัญคงจะมีอาร์เซนอลนี่แหละนะครับ กับวิลล่าเนาะที่ทำแต้มเนี่ยหายใจรดต้นคอเราอยู่ถ้าชนะทั้งคู่เนี่ยก็เบียดกัน นะขึ้นลำดับ 2 อาร์เซนอลนี่จะไปก่อนขึ้นลำดับ 2 เพราะว่า แข่งก่อนแมนซิตี้เนาะวิลล่าก็เช่นกันนะครับส่วน วันพรุ่งนี้นะวันที่ 31 มกราคมนะครับมีท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแมนซิตี้เปิดบ้านเจอเบอร์ลี่แล้วก็ลิเวอร์พูลของเรานะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับส่วนวันพฤหัสบดีที่1นะครับกุมภาพันธ์นะมี2คู่ นะครับก็คือเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธแล้วก็วูฟนะครับรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงกลางสัปดาห์เนาะที่จะเตะกันโอ้โหถี่ยิบเลย 10 คู่เต็มเลยนะครับไม่มีการ หยุดแล้วนะครับแล้วก็จะไปเตะต่ออีกทีนะฮะวันเสาร์ที่ 3 แล้วก็ 4 นี่โอ้โห นะครับก็คิวเตะแน่นเอียดเลยนะครับพรีเมียร์ลีกนี่ ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องลุ้นละกันลิเวอร์พูลเจอแมตช์ใหญ่2แมตช์เลย นะครับเกิดรับการมาเยือนเชลซีแล้วก็ไปเยือนอาร์เซนอลเนาะในวันอาทิตย์ที่ 4 ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูเนาะคู่ของเราดีกว่านะครับพรีวิวลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีวันพรุ่งนี้นะครับที่ 31 มกราคมนะครับจัดตัวยังไงมีใครลงได้บ้างนะครับ ทีนี้ลงมาดู Who Score นะครับในการคาดตัวผู้เล่นเนาะที่จะลงของทั้ง 2 ทีมนะครับ ของเรานะระบบ เก่งเลย 4-3-3 นะครับประตูก็เป็นอาริซงเบเกอร์นะครับแล้วก็ back four นะครับแน่นอนนะครับคู่กองหลังเนี่ยเป็นแมตช์ใหญ่นะต้องใช้นี่แหละครับฟานไดกับโกนาเต้นะครับแบ็กซ้ายยังเป็นโจโกเมสนะครับแอนดรูโรเบอร์สันฟิตแล้วนะครับแต่ก็ยังดูว่าคล็อปจะให้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้โกเมสก็ยังฟอร์มดีอยู่นะครับ ถ้าเล่นแล้วแน่นในการรับเนี่ยนะครับแล้วก็มี อาจจะไม่เน้นในเกมรุกมากนะครับแต่รับแน่นแล้วก็ไม่ผิดพลาดในโจโกเมสก็แบ็กซ้ายถือว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีเนาะส่วนแบ็กขวานี่อาจจะปีกอาจจะพักเจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่นะเล่นมาหลายเกมนะครับและถึงแม้จะฟอร์มดีแต่ว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกลับมาแล้วนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับเข้าระบบนะ invert full back นะก็จะดูช่วยในการเปิดบอลกองกลางด้วยการสวิตช์บอล ทางลึกนะบอลยาวนะครับหรือการคุมจังหวะเกมเนี่ยก็ อาจจะให้เทนลงมาแมตช์ที่แล้วก็ลงมานะครับยืดเส้นยืดสายเนี่ยเจอกับนอริช ก็จะเห็นเลยพอเทนลงมาเนี่ยการคุมบอลในแนวลึกเนี่ยมันจะมีทั้ง ยาวสลับสั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนาะได้ลงใน แทนเจ้าหนูแบดลี่นะครับในแมตช์นี้ส่วนกองกลาง 3 ตัวนะครับแม็กอลิสเตอร์ต้องกลับมาแล้วครับแมตช์นี้นะแมตช์ที่แล้วมีข่าวว่าเจ็บแต่ว่าคล็อปก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับก็เลยพักไว้ก่อนนะครับแม็กอลิสเตอร์น่าจะกลับมายืนในกองกลางตัวรับเนาะตำแหน่งกองกลางตัวรับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนทางขวานี่โซบอสไลน์กลับมาแล้วนะครับก็ไม่แน่นะครับอาจจะเบียด ฮาวิเอเลียตนะที่ลงเล่นมาหลายนัดนะครับลงเป็นตัวจริงนัดนี้เลยนะครับแต่คนที่ฟอร์มดีอย่างเคอร์ติสโจนเนี่ยคล็อปอาจจะให้เล่นต่อนะครับก็ดูฟอร์มแล้วเนี่ย ช่วงนี้แกมาดีจริงๆนะครับก็คงจะเปลี่ยนยากหน่อยนะครับไม่เป็นไรแมตช์ที่แล้วก็พักไปนะครับช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็เปลี่ยนแกออกไปพักและส่วนกองหน้า3ตัวนะครับจำเป็นต้องใช้เลยก็ใช้เลยนะครับดีอาร์ตด้านซ้ายนะครับนูนเยสตรงกลางแล้วก็โจต้าด้านขวาครับก็3คนนี้นี่มัน คือดีที่สุดแล้วล่ะครับแล้วก็ ฟอร์มกำลังดีนะครับทั้งนูนเยสแล้วก็โจต้านะครับยิงได้ตลอดดีอาร์ตก็เริ่มกลับมามีฟอร์มในการลากเลื้อยนะแล้วก็ดวลกับคู่แข่งแล้วก็ ถือว่าเป็นตัวทะลุทะลวงที่ดีเลยนะครับทีนี้ก็ต้องดูว่าคล็อปเนี่ย อาจจะจัดอย่างนี้ก่อนแหละดีอาร์ตด้านซ้ายเนาะนูนเยสตรงกลางโจต้าด้านขวาแต่ถ้าเกิด ฟอร์มไม่ดีหรือว่า อาจจะโดนคู่แข่งจับทางได้ก็อาจจะมีการสลับในแผงหน้าตรงนี้นะครับหมุนเวียนกันได้นะครับยืนกันได้ทุกตำแหน่งเลยตรงกลางหรือด้านซ้ายเนี่ยดีอาร์ตสลับมาทางขวาก็ได้โจต้าไปยืนกลางนูนเยสออกไปด้านซ้ายก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่า คือแมตช์ใหญ่เงี้ยก็ต้องใช้ตัวประมาณนี้แหละครับชนเลยนะฮะส่วนของเชลซีตัวเจ็บของเรากันดีกว่าตัวเจ็บของเรานี่ ซาร่าเนาะก็ยังคงต้องลุ้นความฟิตต่อไปเนาะส่วนที่ไม่ได้แน่ๆก็โจเอลมาติฟนะครับสเตฟานไบเชติกเตียโกอากันตาลาแล้วก็คอตาชิมิกาพวกนี้ต้อง อยู่ในการฟื้นฟูเนาะแต่ก็ สักกลางเดือนมกราเนี่ย น่าจะมีใครสักคนกลับมาแล้วล่ะไอ้ชื่อ4ชื่อนี้นะครับก็ส่วนของเชลซีนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะ มาเซลโปเชติโน ประตูเนี่ยอาจจะให้ฟอร์มดีต่อเนื่องก็เปโตวิชนะครับส่วน กองหลัง4ตัวเนี่ยเตียโกซิลวาแน่นอนนะครับเซนเตอร์ แต่ไม่แน่ใจรีวายโควิลนะครับ แมตช์นี้น่าจะเอากลับมายืนเป็นเซนเตอร์เนาะว่าเพราะว่าชีเวลกลับมาและชีเวลน่าจะไปประจำการเป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วนแบ็กขวานี่ก็เป็นเดอร์ซาซี่นะครับส่วนกองกลางตัวรับ2ตัวนะแล้วก็ทำเกมก็เป็นไกเซโดกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็ กองหน้าตัวเป้าเนี่ยน่าจะเอาโคพาเมอร์ไปยืนนะแล้วก็ส่วน ตัวรุก3ตัวหลังกองหน้านี่ก็จะมีกาเลเกอร์นะครับยืนกลางเลยแล้วก็มูดิกทางขวาแล้วก็สเตอร์ลิงทางซ้ายนะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะเนาะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเอ็นกุนคูเนาะก็ยังเจ็บอยู่ไม่แน่ใจว่าจะผ่านความฟิตลงมาได้ไหมแมตช์นี้นะครับแล้วก็ มาโรโกสโตด้วยนะครับก็ยังเจ็บต้องดูความฟิตส่วนพวกที่ไม่ได้แน่ๆก็มีลิเจมนะครับ โรเมโอราเวียแล้วก็โรเบิร์ตซันเชสนะเวลลี่โฟฟาน่านี่พวกนี้ยังเจ็บอยู่นะครับก็คงเป็นตัวที่ดีที่สุดที่เชลซีเขาจัดมาเจอเราได้นะก็ อันนี้จะเป็นการคาดการณ์ตัวผู้เล่นนะครับ ที่จะเจอกับเรานะครับก็WhoScored เขาให้สกอร์นะ ผลการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลเราชนะ3-1ก็ขอให้เป็นดังนั้นแล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็มองว่า ช่วงนี้นะครับ การเล่นของเราหรือการจัดระบบทีมเนี่ยกำลังลงตัวเลยนะครับแล้วก็มี passion สูงนะครับในการที่จะต้องเล่นเพื่อเอาชัยชนะยิ่งเล่นในบ้านด้วยแล้วนะครับเพื่อเป็นการปฏิบัติการนะเลี้ยงส่งเจอเก้นคล็อปแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่2และต่อจากแมตช์ที่แล้วที่เจอกับนอริชนะครับก็ ถ้าเราหวังจะลุ้นแชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับแมตช์นี้นะครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับต้องชนะอย่างเดียวนะครับแต่ก็เชลซีนะครับมีฟอร์มน่ากลัวเหมือนกันก็คือพวกโคพาเมอร์นะครับแล้วก็สเตอร์ลิงนี่ต้องระวังนะครับตัวเร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่แผงกองกลางครับถ้าสามารถคุมเกมได้นะ ตัดเกมรุกของ พวก3ตัวเร็วๆอย่างมูลลิกแล้วก็สเตอร์ลิงได้เนี่ย ผมว่าน่าจะคุมเกมอยู่เนาะแล้วก็อยู่ที่ว่ากองหน้าเราจะใช้โอกาสเปลืองไหมเนาะในการบุกเชลซีเนี่ยถ้ามีโอกาสต้องทำให้ได้นะครับ ถ้าได้ประตูนำก่อนแล้วเร็วเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์นะครับที่สกอร์จะเป็นไปตามคาดเนาะ3-1นะครับก็ อยากให้ชนะแล้วกันนะครับก็ได้รักษาโมเมนตัมต่อเนื่อง นะจากการ เขาเรียกว่า สร้างผลการที่ดีนะครับเพื่อจะส่งครอบเนาะในช่วงปิดซีซั่นนี้นะครับก็ ส่วน ปัญหาของเชลซีเองนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ก็ฟอร์มดีมั่งไม่ดีมั่งนะฮะแต่ช่วง ไกเซโด ก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับในการเล่นกองกลางตัวรับเนาะแต่ก็เอนโซเฟอร์นันเดสเนี่ย ตัวทำเกมเนาะตัวเป็น playmaker เนี่ย ในแนวลึกเนี่ยก็รู้สึกฟอร์ม drop ลงไปช่วงนี้นะครับแต่ว่าโชคดีหน่อยได้แบ็กซ้ายอาชีพเบนชีเวลกลับมาเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันทางซ้ายนะที่จะบุกไปทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะถ้าแมตช์นี้แกได้ลงนะก็เนี่ยอันนี้ต้องระวังให้ดีนะชีเวลลงมาแล้วนะครับเพราะว่าเจอกับทั้งชีเวลแล้วก็สเตอร์ลิงด้านซ้ายนี่ก็ ถ้า cover ไม่ดีนะโคนาเต้ต้องมา cover อเล็กซานเดอร์อาร์โนให้ดีเพราะว่าแน่นอนอาร์โนต้องเป็นเน้นในเกมรุกแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดโดนตัดบอลได้แล้วเจอสวนกลับเนี่ยเขาบุกมาทางซ้ายนี่แน่นอนนะครับ อีกตัวก็คือโคพาเมอร์เนาะต้องระวังให้ดีนะจังหวะในการลิงจี้แล้วก็หาจังหวะยิงเนี่ยต่างๆของโคพาเมอร์เนี่ย เป็นตัวที่คล่องเนาะแล้วก็เล่นดี นะครับแล้วก็ดึงตัวประกบเก่งด้วยต้องระมัดระวังให้ดีก็คือแม็กอลิสเตอร์เนี่ยต้องช่วยแผง เซนเตอร์เนาะในการกรองนะฮะในการกระแทกแล้วก็หยุดเกมรุกของเชลซีให้ได้นะครับ ต้องปะทะกับกาเลเกอร์นะครับแล้วก็เนี่ยสเตอร์ลิงนี่แหละต้องตัดบอล ไอ้แผงรุกของเชลซีตรงนี้ให้ดีนะครับถ้าแม็กอลิสเตอร์เอาอยู่ นะครับแล้วก็ไอ้ตัวขวาที่จะช่วยแม็กอลิสเตอร์ได้เนี่ยนะครับ <coughs> คือโซบอลไลน์ก่อนที่จะเจ็บไปแล้วก็กลับมาเนี่ยฟอร์มแกก็ drop ไปนะไม่รู้ว่าไอ้ ความคึกนะ พลังงานที่แกจะใช้บทบี้กันวิ่งแบบไม่มีหมดของแกเนี่ย ความฟิตตรงนั้นนะมันกลับมาหรือยังนะครับถ้าแก กลับมาฟิตแล้วก็ช่วยวิ่งไล่บอลนะทั้งรุกและรับถ้าได้เหมือนเดิมเนี่ยหรือก็ เร่งฟอร์มขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับตรงการบทบี้ตรงกลางตรงนี้นะครับถ้า2ตัวนี้แม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไลน์เนี่ย ช่วยได้นะครับในการ เพื่อคุมกลางเนาะแล้วก็เอาชนะกองกลางเชลซีได้เนี่ยตรงนี้จะเป็นทีเด็ดของเราเลยแหละนะครับในการบุกส่วนไอ้3ตัวหน้านี่ ไม่ต้องห่วงครับถ้ามีโอกาสมีจังหวะ แล้วก็เราครองเกมได้เนี่ยเดี๋ยวมันโอกาสยิงมาเรื่อยๆเพราะเชลซีก็คงไม่มาแพ็ครับจนแน่นนะครับเขาก็ต้องเปิดเกมสู้เราบ้างอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทีมใหญ่ คู่กันเลยเนาะก็อันนี้นะครับก็จะเป็นการ คาดการณ์ผลการแข่งขันแล้วก็พรีวิวสั้นๆเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ยังโชคดีเนาะที่ เชลซียังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายตัวเลยนะครับทั้งดิสเจมแล้วก็เอ็นกุนคูเนาะ ที่ต้องลุ้นว่าจะได้ลงหรือเปล่าเนาะแล้วก็ไอการจบสกอร์เนี่ยถ้าโคพาเมอร์นะถ้าเราเอาอยู่เนี่ย ก็ไม่มีตัวจบสกอร์เนาะกองหน้าอย่างแจ็คสันนี่ก็ยังไม่อยู่เนาะ แล้วก็เจ็บอยู่หรือว่าไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพเดี๋ยวไม่แน่ใจนะครับก็ ถึงแม้จะมีแจ็คสันนะก็แกก็ปิดสกอร์ไม่ค่อยคมเนาะก็อันนี้แหละเป็นปัญหาของเชลซีที่พอจะทำให้เราได้ มีแต้มต่อเล็กๆเนาะตรงนี้เขาไม่มีตัวจบสกอร์นี่แหละนะครับถ้าปิดกองกลางได้ดีๆนะครับกองกลางยันอยู่เนี่ยผมว่าปิดโอกาสที่จะยิงประตูของเชลซีได้ ก็อาจจะทำให้เกมเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะชนะได้3แต้มนะครับในเกมนี้เนาะ นะครับแล้วก็ คงจะเป็นพรีวิวสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวมีข่าวเล็กๆน้อยๆอีกหน่อยของทีมเรามาฝากกันแล้วกัน มีข่าวเล็กๆน้อยๆสั้นๆตรงนี้นะครับเกี่ยวกับทีมเราก็ รู้สึกจะมีกำหนดการมาแล้วนะครับในการปรีซีซั่นของฤดูกาล 2024-2025 เนาะว่าจะกลับไปเล่นที่อเมริกาหลังจากที่ ช่วงที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยนะครับมัน เกี่ยวกับเรื่องโควิดที่ระบาดด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้กลับไปเล่นหรือไปช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศอเมริกาเท่าไหร่นะ ก็ปีนี้น่าจะกำหนดการไว้แล้วนะครับไปปรีซีซั่นที่อเมริกาแล้วก็มีสิทธิ์จะเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกของเรานะ คู่แค้นแสนรักอย่างเราอย่างแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลเลยคู่แข่งชิงแชมป์เนี่ยอาจจะได้ไปเจอกันในปรีซีซั่นที่อเมริกานะครับ ก็ดีนะครับก็เหมือนเป็นการไปเปิดตลาดบุกตลาดอเมริกาอีกครั้งเนาะหลังจากซบเซาหายไปหลายปี นะครับแต่ไอ้ที่สำคัญคือ ใครจะคุมทีมเนี่ยแหละนะครับก็คงต้องมาลุ้นกันอีกทีในช่วงปรีซีซั่นเนาะว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เนาะต่อจากคล็อปที่ประกาศลาออกไปเนี่ยคุมทีมไป ซ้อมช่วงปรีซีซั่นนะครับแล้วก็ อีกอันนึงที่มันมีผลกระทบเนาะจากการที่เจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาทีมเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยมันจะมีฟันไดนะครับ ก็ยังให้สัมภาษณ์เนาะ กับผู้สื่อข่าวยังไม่แน่ใจในอนาคตเหมือนกันว่าจะไปในทางไหนเนาะจะต่อสัญญาหรือจะมีการโยกย้ายออกจากลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็แต่ตอนนี้เขาก็ให้ สัมภาษณ์นะว่าอย่าเพิ่งไปกังวลนะมันยังมีงานที่ต้องทำนะครับในช่วงก่อนที่จะถึงจบฤดูกาลนี้นะครับในการเล่นแมตช์ที่เหลือนะครับแล้วก็ลุ้น เนาะ ในการแข่งขันที่จะได้แชมป์ทั้ง4ถ้วยเลยนะครับก็ อันนี้เป็นสิ่งที่กังวลเหมือนกันเพราะว่าถ้าคล็อปมาประกาศลาออกเนี่ยครับก็ผู้เล่นคนสำคัญของเราหรือที่ใหญ่อย่างฟันได้ที่ใกล้จะหมดสัญญาหรืออายุเยอะหรือแม้แต่ซาร่าเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะพิจารณาเนาะในการตัดสินใจอนาคตยังไงต่อไปนะครับผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยต้องดูผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะถูกแต่งตั้งเนาะมาคุมคือใคร ถ้าเป็น ผู้จัดการทีมที่ค่อนข้างมีฝีมือนะแล้วก็คาดหวังในการที่จะนำลิเวอร์พูลเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็สานต่อผลงานจากคล็อปได้เนี่ย พวก senior เหล่านี้ที่อายุเยอะๆแล้วก็เป็นกำลังหลักของเราเนี่ยเขาก็อาจจะพิจารณาในการต่อสัญญานะหรือเล่นกับเราไปจนจบ สัญญาที่มีอยู่อีก ในที่เขายังมีสัญญาที่อยู่กับทีมเราเนี่ยในช่วงหลายปีต่อไปจากนี้นะครับก็ อย่างซาร่าเองเนี่ยถ้าได้ผู้จัดการทีมที่ดีนะที่คาดหวังได้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ออกจากทีมไปเพราะว่า อันนี้มันจะเป็นช่องว่างนะให้ทีมจากซาอุกลับมาล่าตัวซาร่าได้เนาะตอนนี้ตอนเขาประกาศวางมือเนี่ยนะครับก็ เรามาดูกันมาลุ้นกันแล้วกันนะครับกับทีมเราว่าใครจะมาเป็นผู้จัดการทีมต่อจากเจอร์เกนคล็อป เนาะ ครับผมว่ามันมีผลเลยแหละกับการที่จะ รั้งตัวผู้เล่นนะ ที่จะไม่ออกจากสโมสรแล้วก็การซื้อตัวผู้เล่นด้วย นะครับช่วงเอามาเสริม นะจุดที่ขาดอยู่หรือทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยว่าผู้จัดการทีมคนใหม่เขาอยากจะซื้อผู้เล่นในตำแหน่งไหนนะ ในแดนไหนนะครับกองกลางกองหลัง นะครับก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะก็ลุ้นไปพอๆกับการที่เราจะลุ้นแชมป์ทั้ง4ถ้วยในฤดูกาลนี้เนาะแล้วก็ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราจะเป็นใครนะครับในช่วง จบซีซั่นไปแล้วนะครับก็เชียร์กันต่อไปครับ You never walk alone นะครับขอให้ดูบอลให้มีความสุขแล้วกันแล้วก็ค่อยมาคุยกันนะว่าพรุ่งนี้ผลบอลคืนนี้จะเป็นยังไงแล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาเชียร์ลิเวอร์พูลอย่าลืมนะครับวันนี้นะ 6:30 นะทีมชาติไทยเจอกับอุซเบกิสถานนะก็ไปลุ้นไปเชียร์กันแต่ตอนนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วล่ะได้เข้ามาถึงรอบตัดเชือกรอบนี้นะครับก็เชียร์กันให้มีความสุขนะครับผลแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับผมว่า มันมีทิศทางที่ดีนะของบอลไทยที่จะพัฒนาต่อไปได้ทั้งตัวโค้ชเองแล้วก็ตัวผู้เล่นนะ ก็สู้ๆครับไทยแลนด์